โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกหนึ่งครั้งในช่วงเวลาเย็นๆนะที่จริงตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะปิดร้านแล้วกับ งานที่ยังคง1คันที่ยังค้างไม่เชิงค้างหรอกครับมันเป็นเวลาเหมาะสมพอดีพอเหมาะพอเจาะมากๆครับกับรถ Toyota Fortuner Legender สีดำแล้วก็แพ็กเกจคันนี้เป็นแพ็กเกจการเคลือบแก้วที่เหมาะสำหรับรถสีดำโดยเฉพาะก็คือ Alpha Graphene นั่นเองนะครับสำหรับตอนนี้นะ เรากำลังจะพาไปตรวจงานพร้อมอบอินฟราเรดกันรอบ2นะเพราะว่ารอบแรกทำไปแล้วเมื่อวานเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยพร้อมๆกันนะครับตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันในห้องก่อนนะวนออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าข้างนอกเป็นยังไงอันนี้ผมพากลับกล้องมาดูข้างในก่อนนะครับสำหรับในห้องเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีคราบน้ำยาอยู่บ้างเดี๋ยวไปข้างนอกเนี่ยคราบน้ำยาจะเยอะกว่านี้นะครับซึ่งจะเห็นได้ชัดกว่านี้เพราะว่าเวลามันเหมาะสมจริงๆนะฮะกับเวลาโพเพโพเพอย่างเงี้ยคือเงาเงามากๆเนี่ยก็มองไม่เห็นคราบน้ำยานะแสงแดดอ่อนๆจางๆเนี่ยจะเห็นได้ค่อนข้างดีนะครับโอ้โหเป็นเวลาที่ค่อนข้างพอเหมาะพอเจาะแล้วก็คันนี้ลูกค้าไม่รีบนะในส่วนของงานเคลือบแก้วเนี่ยยังไม่เสร็จเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวต้อง รอตรวจงานกันในวันพรุ่งนี้อีกนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของติดฟิล์มใสกันรอยภายในที่ซึ่งลูกค้าสั่งเพิ่มมานะครับหลายรายการอยู่ประมาณ 4-5 รายการนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ของมาก็จะติดตั้งให้กับลูกค้า ก่อนที่จะส่งงานด้วยอ่ะเดี๋ยววันนี้ พาไปดูกันพร้อมๆกันเป็นเวลาที่รถสวยที่สุดก็คือเวลาที่ 5-6 โมงเย็นเนี่ยแสงจะดีมากๆเลยกับการตรวจงานการส่งงานนะครับเดี๋ยวผมขอ อนุญาต กับกล้องไปให้ท่านได้ดูกันนะพร้อมกับผมนะ จะบอกว่ารถเนี่ยสวยงามมากๆแล้วนะฮะตอนนี้แต่ว่าถ้ามองดูดีๆเราจะเห็นคราบน้ำยานะครับ ในขณะที่ยังเช็ดไม่หมดก่อนที่เราจะอบอินฟราเรดนะฮะ ก็จะมีอยู่ค่อนข้างเยอะ รอบๆคันเป็นเรื่องปกตินะครับถ้ามาดูกันเวลานี้จะเห็นให้ค่อนข้างเยอะเพราะเป็นแสงที่จะบอกว่าสวยก็สวยจะเห็นรายละเอียดต่างๆก็เห็นค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกันยิ่งเป็นสีดำนะฮะโอ้โหยิ่งเห็นชัดมากๆจะบอกว่าตอนนี้นะครับหลายๆคนที่เข้ามาดูอยู่นะตอนนี้จะบอกว่ากล้องที่ใช้อยู่นี่คือกล้องมือถือนะฮะไม่ใช่กล้องระดับโปรนะครับไม่ได้อยู่ในสตูดิโอใหญ่ๆนะครับแต่ว่าเป็นกล้องที่สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนี้เป็นตัว Toyota Fortuner นะครับ Legender สีดำนะครับเคลือบแก้วในสเต็ป Alpha Graphene ใช้เวลาในการทำปกติประมาณ2วันแต่ลูกค้าให้เวลากันค่อนข้างเต็มที่นะฮะก็ 2-3 วันน่ะแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของการติดฟิล์มใสกันรอยอีกนะครับซึ่งพรุ่งนี้ก็ยังมีเวลาเหลือในการตรวจสอบงานอีกนะครับยังไม่เสร็จเรียบร้อย ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับยิ่งมีเวลาเหลือเยอะอย่างเงี้ยผมก็ยิ่งเก็บงานได้เรียบร้อยมากขึ้นตรวจสอบงานได้มากขึ้นนะฮะจะบอกได้เลยว่า เดี๋ยวลูกค้าจะไม่กล้าขี่รถกันก็ตอนนี้แหละสำหรับคันนี้ Alpha Graphene เนี่ยสังเกตง่ายนะฮะสติกเกอร์ของเราจะกลายเป็นสีทองสลัดอย่างนี้ นะครับ อันนี้คือ signature เลยนะครับสีทองเฉพาะ graphene แล้วก็ Super Coat นะครับซึ่ง graphene กับ Super Coat เนี่ยแตกต่างกันแค่1 step เท่านั้นตัว Super Coat จะทำงานนานมากกว่านี้อีก1วันนะครับไม่รวมการติดฟิล์มใสนะอันนี้มีงานติดฟิล์มใสกันรอยภายในด้วยเล็กๆน้อยประมาณ4ชิ้น นะฮะมีกาบบันไดมีฝาถังคอนโซลเกียร์กลางแล้วก็หน้าจอนะก็เดี๋ยวของมาแล้วค่อยติดตั้งให้แต่ยังไงก็ยังต้องตรวจสอบงานอยู่นะครับตอนนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบงานไม่ต้องตกใจว่าทำไมรถเงาเงาแล้วใหม่ขนาดนี้ ผ่านการเช็ดถูเงี้ยมาประมาณ3รอบแล้วนะครับรวมการขัดสีเนี่ยขัดสีคันนี้ค่อนข้างนานนะขัดสี1วันเลยนะลูกค้าให้มาเสร็จมาช่วงบ่ายๆขัด1วันอีก1วันถึงจะได้เคลือบนะ ไม่ได้เคลือบเลยนะวันนั้นอันนี้บอกได้เลยแล้วก็วันนี้เพิ่งเคลือบในช่วงเช้าแล้วก็มาเคลือบช่วงเย็น ข้อดีของการเคลือบไวไม่ใช่ว่ารีบทำงานแล้วรีบส่งนะครับอย่างน้อยเวลาจะแก้งานเนี่ยผมมีเวลาเหลือนะครับเพื่อที่จะได้แก้งานกันในข้างหน้าถ้าไม่มีคือว่าโอเคก็ตามปกติก็ปล่อยให้รถเขาเซ็ตตัวกันปกตินั่นแหละนะครับแต่ว่า ถ้ามีเวลาเหลือเนี่ยผมก็จะเช็คงานกันให้รอบคอบให้อย่างนี้ตลอดนะครับจะบอกว่าการตรวจงานกันข้างนอกเนี่ยถ้าเวลาโพเพโอเพอย่างเงี้ยอย่างที่บอกครับรถมันจะสวยเงาอย่างเงี้ยมากๆเลยเห็นปะ เห็นหน้าผมเห็นรถไหมคือรถกับหน้าแตกต่างกันเลย เงามากๆอ่ะคือในกล้องอ่ะผมว่าเงาตัวจริงเงากว่าในกล้องนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อ่ะ อยากจะส่งงานกันกลางแดดอีกหนึ่งครั้งนะครับก็ ถ้าเป็นไปได้นะ ไม่รู้ว่าจะทนแดดได้ไหมช่วงนี้โอ้โห ร้อนจัดจริงๆนะฮะใครออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับ ยืนอยู่สักชั่วโมงหนึ่งอาจจะตายได้ ทางที่ดีอย่าไปโดนแดดเลยครับช่วงนี้อันตรายมากนะครับแดดอันตรายจริงๆนะครับก็ อาจจะเป็นลมแดดกันไปได้นะครับ เนี่ยตอนนี้นะครับเป็นเวลาที่สวยที่สุดของการดูรถการถ่ายภาพการวิดีโอทุกๆอย่างเลยตอนนี้เรากำลังตรวจงานอยู่ก่อนที่เราจะเคลือบเอาเข้าไปอบอินฟราเรดกันในห้องข้างหลังนั้นหลายๆคนก็จะเห็นนะวิ่งผ่านไปผ่านมานะฮะ ห้องแดงๆนั่นคืออะไรครับไม่ได้ไฟสีแดงเอาไว้ ขายหมูนะฮะเอาไว้มันมีเป็นหลอดอินฟราเรดจริงๆเข้าไปร้อนจริงๆนะครับช่วงนี้ก็ร้อนอยู่แล้วนะฮะมีอินฟราเรดมาเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะให้น้ำยาเนี่ยเซ็ตตัวได้ดีกับตัวรถได้ไวขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าร้อนแล้ว ไม่ต้องอบแล้วไม่ใช่นะครับผมเคยทดสอบแล้วมันไม่ complete ต้องอบอินฟราเรดทุกครั้งเพราะว่าน้ำคลื่นอินฟราเรดจะเป็นการสั่น ทำให้น้ำยาเนี่ยเข้าที่เกลี่ยได้ดีขึ้นนะครับการอบอินฟราเรดกับไม่อบอินฟราเรดผลแตกต่างกันแน่นอนนะฮะเราขั้นตอนของเราจะค่อนข้างแน่นหน่อยเวลาในการทำก็จะเยอะหน่อยเป็นเรื่องปกติต้องขออภัยถ้าลูกค้าท่านไหนรีบใช้รถเราทำให้ไม่ได้จริงๆนะครับของงานเราละเอียดจริงๆนะครับอันนี้อีกหนึ่งขั้นถ้าพร้อมแล้วเข้าได้เลยนะถ้าไม่พร้อมก็ดูต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะผมก็จะพูดจนกว่า คันนี้จะเข้าห้องไปนะครับอันนี้จะบอกเลยว่าเงางามมากๆเดี๋ยววนดูอีกทีไหม เพราะว่าสวยจริงๆนะ วนดูอีกทีนะในขณะที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้เขาเก็บงานกันไปแล้วก่อนหน้านี้จะมีคราบน้ำยาเล็กๆน้อยๆอยู่ตามประตูตอนนี้ทุกคนเห็นไหมแทบไม่เห็นแล้วนะฮะเพราะว่าเราเช็ดกันหมดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรามาตรวจสอบงานกันอีกหนึ่งครั้งว่า ยังคงเหลือไหมนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับคันนี้นะเป็นตัว Fortuner Legender นะครับ สวยงามมากสีดำนะครับ ลูกค้าคันนี้ไม่ได้คันแรกนะคันที่2นะครับก่อนหน้านี้ก็มีอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้มีอีกหนึ่งคันสวยงามจริงนะฮะแต่ที่เข้าไปตอนนี้นะคือกำลังจะเข้าไปอบอินฟราเรดกันรอบ2นะครับกับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Alpha Graphene นะครับเป็นตัวที่เหมาะสำหรับรถสีขาวสีดำมากๆนะครับเพราะรถสีดำเนี่ยข้อดีของเขาเลยหนึ่งเรื่องของความแข็งแรงมันแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็การดูแลรักษาการแก้ไขได้ง่ายขึ้นสำหรับเป็นช่างเนี่ยผมจะตอบได้เลยว่า มาทางนี้หน่อย มาทางนี้หน่อย ก็จะเป็นธีมของเรานะฮะจะมีรถหวอวิ่งตลอดทุกๆไลฟ์นะครับก็ผมก็มีธีมวันนี้ไว้นะครับช่วยทำมาหากินทุกครั้งเลยนะฮะ <laughs> ระยะสังเกตนะ ระยะสังเกตนะครับผมจะค่อนข้าง ซีเรียสกับระยะเพราะว่าระยะที่ผมบอกนะครับทุกๆครั้งเนี่ยมันจะค่อนต้องตรงนะฮะเพราะว่าระยะระหว่างความห่างระหว่างอินฟราเรดกับตัวรถเนี่ย มันจะต้องห่างประมาณเมตรครึ่งนะครับทุกๆครั้งเลยเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อความปลอดภัยสำหรับรถจะต้องห่างกันสักระดับหนึ่งนะครับจะได้ทำงานอย่างง่ายๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการนะครับเป็น safety นะฮะข้อดีของอินฟราเรดแบบนี้นะครับคือมันยืดจากข้างบนลงมาอย่างเดียวมันไม่ต้องขยับ เข้าหานะครับรถเนี่ยมีระยะห่างที่เหมาะสมแล้วนะครับทำให้ความปลอดภัยในการขยับเขยื้อนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับ ไม่ต้องขยับรถ ไม่ต้องขยับอินฟราเรดบ่อย มันก็อยู่ระยะนี้ตลอดนะครับ โอเค ไม่นานละเดี๋ยวสักพักหนึ่งไม่นานแล้วผมอยู่ไม่ได้แล้วร้อน ปกติก็ร้อนอยู่แล้ว ช่วงนี้ร้อนมากๆนะแป๊บเดียว ออกมาร้อนจี้เลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้นะฮะมิกกี้เสียรถสวยต้องขอขอบพระคุณ ทีมงานนั้นตรง คุณค่าของเรานะครับทำงานกันแบบปานีตมากๆบอกว่ายังเคลือบไม่ได้ก็เคลือบไม่ได้เขาเป็นคนบอกเองนะ เพราะว่างานมันยังไม่ผ่านด้วยคุณภาพของตัวเขาเองเขาสูงขึ้นทุกวันทุกวันนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยที่ไว้วางใจนะครับแล้วก็ให้เวลากันเต็มที่ยิ่งให้เวลากันเต็มที่อย่างนี้ผมทำงานกันเต็มที่แน่นอนนะฮะซึ่งจะบอกว่าเดี๋ยวผลที่ออกมาจะเป็นยังไงรับรองว่าท่านลูกค้าชอบแน่นอนสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วลักษณะอย่างนี้ติดต่อขอสอบถามจองคิวเข้ามาก่อนนะครับเพราะว่าคิวจะมีรันเรื่อยๆถ้า walk in เข้ามาอาจจะไม่ได้รับความสะดวกต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มิกกี้เสียรถสวยขอขอบคุณท่านเจ้าของรถท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้สวัสดีครับ มาแล้ว